สวัสดีค่ะ ทุกท่านคะพบกับ Healthy channel T นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในการดูแลสุขภาพ ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่างๆ แล้วก็ไม่ยากเลยนะคะ เพียงแค่กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วกดทั้งหมดไว้เลยนะคะ สาระเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะ จาก Healthy channel T จะส่งตรงถึงคุณเลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะนำเรื่องนี้มาฝากนะคะ 11 วิธีป้องกันสมองเสื่อมนะคะ ใครไม่อยากเป็นสมองเสื่อม เราต้องมารู้จักวิธีป้องกันกันแต่เนิ่นๆเลยค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกันก่อนว่าสมองเสื่อมคืออะไร อาการสมองเสื่อมนะคะคือภาวะที่มีการสูญเสียความสามารถทางสมอง เช่นความจำการรับรู้ความเข้าใจ การใช้ภาษาทิศทาง การใช้เหตุผลและการแก้ปัญหา มีการเปลี่ยนแปลงในพฤติกรรมและบุคลิกภาพ โดยมีผลกระทบต่อความสามารถในการประกอบกิจวัตรประจำวันและการเข้าสังคม สมองเสื่อมเป็นภาวะที่อยู่ใกล้ตัวเรามากขึ้น ตามภาวะสังคมสูงวัย โดยในอดีตนะคะเรามักเชื่อกันว่าอาการหลงลืมเป็นเรื่องปกติของคนสูงอายุ เป็นอาการหลงลืมตามวัย แต่ความเชื่อดังกล่าวไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด ยังมีผู้สูงอายุส่วนหนึ่งที่มีอาการสมองเสื่อม หากญาติหรือคนใกล้ชิดให้ความสำคัญในการสังเกตความผิดปกติ และรีบนำมาพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยบางส่วน ก็สามารถแก้ไขได้ และชะลอโรคได้ถ้าหากพบในระยะแรก โดยสาเหตุของโรคสมองเสื่อมเกิดจากหลายปัจจัยที่สำคัญ เช่นการเสื่อมของเซลล์สมอง ขาดวิตามิน B1 หรือ B12 การติดเชื้อในสมอง การแปรปรวนของระบบเมตาบอลิกในร่างกาย เนื้องอกในสมองเป็นต้น ซึ่งชนิดของโรคสมองเสื่อมที่พบมาก คืออัลไซเมอร์และโรคหลอดเลือดสมอง แม้สาเหตุบางอย่างของภาวะสมองเสื่อมจะยังไม่สามารถป้องกันได้ทั้งหมด เช่นสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ที่เกิดจากพันธุกรรม แต่เพราะว่าการป้องกันสามารถลดความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้นะคะ เรามารู้จักวิธีป้องกันสมองเสื่อมทั้ง 11 วิธีกันเลย วิธีที่ 1 ค่ะ เลือกอาหารที่เหมาะสม รับประทานอาหารให้เป็นเวลา หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง 2. นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะการนอนหลับให้เพียงพอนะคะ จะทำให้เซลล์ของร่างกายพร้อมทั้งเซลล์สมองได้การพักผ่อนที่เพียงพอ 3. การควบคุมน้ำหนักตัวไม่ให้เกินเกณฑ์ เพราะน้ำหนักตัวที่เกินจะทำให้ไขมันสูงและอาจไปกระทบต่อเส้นเลือดในสมองได้นะคะ 4. ค่ะ หลีกเลี่ยงกาแฟหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เพราะกลุ่มเหล่านี้นะคะ คาเฟอีนจะมีผลทำให้กระทบต่อหลอดเลือดในสมองได้ 5. ไม่สูบบุหรี่หรืออยู่ในที่ที่มีควันบุหรี่ และไม่ควรดื่มเหล้า เพราะทั้งบุหรี่และเหล้านะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อเซลล์สมองได้เช่นเดียวกัน 6 ค่ะ พยายามฝึกสมองให้คิดบ่อยๆ เช่นอ่านและเขียนหนังสือบ่อยๆ เล่นเกมตอบปัญหา นับเลขถอยหลัง คือทำอะไรก็ได้ค่ะที่มันทำให้เราฝึกความคิด โดยเฉพาะปัจจุบันนะคะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมาย เราอย่าใช้มันมากเกินไป อะไรที่เราควรคิดเองเราก็ควรคิด เพราะจะทำให้เซลล์สมองของเราไม่เสื่อมก่อนวัยนะคะ 7 ค่ะหมั่นออกกำลังกายสม่ำเสมอสัปดาห์ละ 3-5 ครั้ง เพราะการออกกำลังกายนะคะจะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงและฟื้นฟูเซลล์สมองของเราได้ด้วย 8 ค่ะ พบปะพูดคุยกับผู้อื่นบ่อยๆ ให้เราหากิจกรรมเพื่อคลายเครียดนะคะ เช่นหากเป็นคนผู้สูงอายุก็เข้าชมรมผู้สูงอายุ เป็นจิตอาสาในโรงพยาบาล คือเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้เราไม่หยุดนิ่งนอนเล่นอยู่บ้านเฉยๆนะคะ 9 ค่ะ การตรวจสุขภาพประจำปี อันนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะการตรวจสุขภาพประจำปี จะเป็นการเช็คร่างกายในส่วนต่างๆ ทำให้เรารู้นะคะ ข้อบกพร่องหรือโรคภัยตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ 10 ค่ะ ถ้ามีโรคประจำตัวต้องติดตามการรักษาเป็นระยะ นอกจากรับประทานยาตามคำสั่งแพทย์แล้วยังต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อควบคุมอาการของโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน และไขมันในเลือดสูงด้วยนะคะ การป้องกันข้อสุดท้ายคือข้อ 11 ค่ะ ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุต่อสมอง โดยเฉพาะการหกล้ม ยิ่งผู้สูงอายุแล้วนะคะ อันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมาก โดยเฉพาะการหกล้มในห้องน้ำเป็นอะไรที่ได้ยินบ่อยมากนะคะ คนเฒ่าคนแก่ควรระมัดระวัง ลูกๆหลานๆนะคะ ควรจะหาวิธีป้องกันการหกล้ม เช่น มีที่เหยียบเท้านะคะ ในห้องน้ำที่กันลื่นไม่ให้ลื่นเพื่อให้คนแก่เนี่ยเดินได้ง่าย หรืออาจจะทำราวเพิ่มขึ้นมา เพื่อให้คนแก่ได้จับราวเวลาเดินเข้าไปในห้องน้ำนั่นก็จะยิ่งดีนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ จบคลิปแล้วได้สาระในการดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าหากอยากฟังคลิปดีๆแบบนี้อีกนะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งแล้วก็กดทั้งหมดไว้เลยนะคะ ทุกคลิปดีๆนะคะจาก Healthy channel T ก็จะส่งตรงถึงทุกคนเลยค่ะ